สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องน้องอันดา Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำผัดบวบนะคะ ในเรื่อง โควิดระบาดนะคะ เราก็จะมาทำกับข้าวกินเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำผัดบวบเนาะส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมก็คือ บวบก็หั่นเป็นชิ้นให้พอคำนะคะ
อืม
กระเทียม หมูสับแล้วก็ เราก็จะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ
ไข่
แล้วก็รอน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมกับหมูสับลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอกระทะร้อนแป๊บนึง
อ่ะ
แล้วก็หมูสับ
ตามด้วยหมูสับจ้า
ว้าว กระเด็น ก็ ทำให้หมูสุกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่เลยค่ะ แล้วก็ใส่ซอส เราก็จะใส่ซอสนะคะ
นิดนึง
กลายเป็นไข่ดาวไปแล้วจ้า นี่นะคะไข่ดาวของเรา อุ้ยมันกลายเป็นไข่ดาวไปแล้วทุกคน แล้วก็จะคนไข่นะคะกลิ่นหอมมาก
โอเคผัดเข้ากันเลย
อันนี้น้องอันดาทำไม่เป็นนะคะ ก็เลยให้แม่สอน แม่บอก
จะได้ทำเป็นไงลูก ใส่บวบได้เลยจ้ะ
เทเลยนะ ว้าว แล้วเราก็ อะไรอีกไหม ผัดให้แบบมันเข้ากันแล้วก็เอาตัวผักไปข้างล่างนะคะ อ๋อใช้แบบ อันนี้นะคะเราก็จะ คน บวบให้ทั่วถึงเลยนะคะ ก็คน
ให้บวบสุกลูก
ให้บวบสุกเลย พอบวบเริ่มสุกนะคะ เราก็จะเริ่มปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่รสดีนะคะ
แล้วก็ใส่
อย่าลืมน้ำมันหอยนะลูก
โอเค แล้วก็ น้ำมันหอยใส่ประมาณไหนเนี่ย
หนึ่งช้อน
เดี๋ยวเอาไปลองไม่ต้อง ลังเล ออกมาช้าจัง มันหนืดนิดนึงนะคะน้ำมันหอย โอเค ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม วาง เดี๋ยวเราจะผัดให้บวบมันนิ่มนิดนึง เพราะว่าเวลาผัดบวบหนูชอบกินบวบนิ่มๆ นี่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะชิมรส เดี๋ยวตักทัพพีมา นี่ร้อนๆเลย โอเค อร่อย รสชาติแบบนี้โอเคเลยนะ เดี๋ยว พอผัดอีกนิดนึงก็ตักใส่จานได้เลย ตอนนี้นะคะเราก็จะมาชิมกันนะคะ
ผัดบวบแสนอร่อย
ผัดบวบใส่ไข่ หมู
ใครทำอันนี้ใครทำ
อันนี้
อันดาทำเอง
ช่องเจ้าของช่อง
อันดาทำ
อืม
โอ้เจ้าของช่องทำแล้วให้ช่องไร้สาระชาแนลมาชิม
ใช่
โอเคเดี๋ยวลองก่อน ตกลงจะชิมก่อนหรือจะให้ป๋าชิมก่อน
ปลาชิมก่อน
โอเค
เล็บสวยอีกแล้ว
<coughs> ป๋าชิมก่อนนะ <coughs> อาจจะคำใหญ่นิดนึงนะถ้าป๋าชิมอ่ะ
ก็ทำพอดีมือ
ว่ามันจะได้เข้าถึงรสชาติที่แท้จริงของผัดบวบเนี่ย นี่นะผัดบวบ ลูกสาว เวอร์ไปเปล่า อร่อย
ได้ใส่เอฟเฟกต์
อร่อยจริงๆ
ได้ใส่เอฟเฟกต์
อันนี้อร่อยกว่า คลิปที่แล้ว
ปลาทอด
ปลาทอด อันนี้อร่อยจริงๆ
เพราะฉะนั้น
คนทำลองชิมดิ
เดี๋ยวเอาน้ำด้วย นี่
อันนี้คำที่สองแล้วนะปลา
มันอร่อยขนาดนั้นเลย
อร่อยดิ
นี่นะคะ ผัดบวบใส่ไข่ ร้อนนะ
ไม่ร้อน อร่อย ใช้ได้แม่ใช้ได้ แสดงว่าลูกทำกับข้าวไปแล้วนะ มีสะบัดบ๊อบด้วยนะ
สะบัดผม
อ่ะโอเค
เดี๋ยวขอเคี้ยวเลยก่อน
เอาเคี้ยวเสร็จก่อน
สำหรับวันนี้นะคะน้องอันดาก็ขอตัวลาไปก่อน
ใช้ได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องน้องอันดา Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย